สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะเอา ไก่ผัดขิงง่ายๆ อร่อยอร่อยมาฝากนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ทำผัดขิงนะคะ ไก่ผัดขิงก็จะมีไก่นะคะ เป็นอกไก่นะคะ ขิงซอย พริกซอย ต้นหอมซอย แล้วก็หอมแดงซอยนะคะ จะมีแต่ความเผ็ดเลยอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูนะคะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ คุณก็จะใส่ หอมแดงซอยลงไปนะคะ ก็อาจจะมี <laughs> อย่างอื่นลงไปบ้างนะคะ ขิงด้วย นะ ใส่ไปก่อนนะคะ ใส่ไป ประมาณนึงค่ะ ผัดประมาณนึง เดี๋ยวก็จะใส่ไก่ลงไปเลยเนาะ ใส่ไก่ไปเราก็จะมาผัดไก่ ให้สุกนะคะ ไก่สุกประมาณนึงแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะใส่ขิงกับพริกลงไปนะคะ วันนี้มีแต่ความเผ็ดค่ะทุกคน แต่ก็เผ็ดจาก ขิง จากหอมนะคะ จากพริกนะคะ ก็ พอใส่ลงไปปุ้ยก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ นี่ เราก็จะมาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน แล้วปุ้ยก็จะปรุงรสชาติเลยนะคะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ ก็ผงปรุงรสค่ะ แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวรอให้ขิงกับเห็ด สุกนิดนึงนะคะ เราก็จะมาชิมรสชาติกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนขิงก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน ขิงกับเห็ดสุกแล้วนะคะ อืม อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ต้นหอมซอยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เมนูผัดขิงนะคะ ไก่ผัดขิงวันนี้ค่ะ ปิดไฟเลย สำหรับวันนี้ปุยก็เอานี่ค่ะ เมนูไก่ผัดขิงมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะทุกคน